สวัสดีครับ พบกับช่อง AP gunpla นะครับ ก็อยู่กับรายการ Unbox เปิดกล่องกันนะ วันนี้ก็ถึงตาของ Perfect Strike Gundam นะครับ High Grade Gundam Seed นะ ตัวนี้เป็นตัว Remaster นะครับของ Gundam Seed นะ ปี 2013 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Original เลยของภาค Remaster นะครับผมไม่มีในซีรีส์หลักนะ เมื่อปี 2004 ไม่มีตัวนี้นะครับ ยังไงสาวก Strike อย่างผมก็ต้องเก็บครบอยู่แล้วนะฮะ เกิดมาก็ยุค Gundam Seed แล้วไม่ชอบได้ไงนะนี่ ก็ผลิตมาตั้งแต่ปี 2013 นะครับ ผมเพิ่งซื้อปีนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแผงกันครับ ก็มาเริ่มกันที่แผง A นะครับ ก็เป็นแผง multicolor นะ แต่ดูวิธีการหล่อแล้วมันดูเป็นโมเดลยุคเก่าเหมือนกันนะเนี่ย พวก number ตามแผงอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมากันที่แผง B นะครับ ก็เป็นสีขาวล้วนเลยนะ ก็เป็นพวกขอบสีขาวทั้งหมดนะครับผม ก็ดูทรงจากแผงแล้วนะ น่าจะยก มาทั้งรุ่นเลยนะฮะของปี 2004 นะครับ สไตล์ตัวเก่าสมัยนู้นเลย ไม่ใช่ 2004 ดิ 2002 นะครับ Gundam Seed มันฉาย 2002 น่าจะยกมาทั้งรุ่นนั่นแหละ ดูจากที่เขาหล่อแผงแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นแผง C กับ D นะครับผม ก็เป็นในชิ้นส่วนของตัว L Striker นะฮะ ในชิ้นส่วนสีดำแล้วก็สีแดงนะครับผม อันนี้แผง C นะครับ ดีไซน์มันก็จะดูโบราณโบราณนิดนึงนะสำหรับสไตล์ นะครับ ก็สไตล์ในยุคปี 2013 นี่มันจะมี 2 ตัวเนาะที่เป็น HGCE นะครับที่เป็นสไตล์ทรงใหม่เลยนะ กับอันนี้ก็เป็นทรงเก่านะครับก็ทำมาเพื่อแบบฉลอง ครบรอบกี่ปี Gundam Seed นะตอนนั้น 13 ปี 2013 อ่ะ น่าจะ 10 ปีมั้งน่าจะไม่ผิดนะครับ ก็มาต่อกันในส่วนของแผง E นะครับผมนี่ รอใหม่นะครับ ดูสภาพแผง runner ดูดีนะ ดูตรงนี้ก็ได้ เขาเรียกอะไรอะ พวก ป้ายกำกับนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของอาวุธนะครับ ที่เป็น launcher แล้วก็ซอสนะ แล้วก็นี่แพ็คพลังงาน นะครับ ต่อมาก็เป็นแผง F นะครับผมก็เป็นในส่วนของปีกของ L Strike อันใหม่นะฮะ แล้วก็พวก sub arm ของพวกอาวุธนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับ แล้วก็แผง PC นะ แล้วก็มี ลวดมาให้ด้วยนะครับ ก็ส่วนของสติกเกอร์นะฮะก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มี decal มาให้ด้วยนะ เป็น decal สติกเกอร์นี่แหละ แล้วก็มีลวดไปใช้เล่นกับไอตัวโล่นะฮะ แล้วนี่ก็เป็นแผง PC ยุคเก่านะครับผม สมัยแบบต้นๆ 2000 ก็ใช้แบบนี้กันนะครับ ตัวนี้ไม่มีแล้ว นี่เห็นไหม ปี 1999 นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคู่มือกันนะ โอเคครับ คู่มือก็ประมาณนี้นะ ทำหน้าปกสวยมากนะครับ นี่ลวดก็ไม่ใช่อันนี้นะครับ Color Guide ยังเป็นแบบเก่าอยู่เลย ก็คนที่ขับ Perfect Strike นะครับ ก็คือมูราฟาก้านะ ไม่ใช่คิระยามาโตะนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox ตัว Perfect Strike Gundam นะครับ High Grade Gundam Seed นะ อันนี้ก็ทรงมันจะโบราณโบราณนิดนึงนะฮะ ถ้าใครไม่ชอบนี่ก็ผ่านได้นะครับผม แต่สำหรับผมนี่คือแบบชอบมากเลยนะฮะ เพราะว่าเกิดในยุค Gundam Seed พอดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ Strike เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะ ผมก็ตามเก็บให้ครบนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ